Постріл!
ไปติดตามสถานการณ์ที่ประเทศยูเครน กองพล สี่หก สาธิตการใช้อาวุธชนิดใหม่ เขาเรียกว่า พี เอส อาร์ แอล รูปลักษณะใกล้เคียงกับ อาร์ พี จี เจ็ด แต่ไม่ใช่ อาร์ พี จี เจ็ด เป็นอาวุธที่กองพล สี่หก ผลิตขึ้นมาใหม่ เล็กกระทัดรัด อานุภาพรุนแรงยิ่งกว่า อาร์ พี จี เจ็ด ซึ่งอาวุธชนิดนี้เพิ่งคิดค้นประดิษฐ์ขึ้นมา มีใช้แต่กองพล สี่หก กองพลอื่นๆยังไม่มีใช้งาน ข่าวแจ้งว่าใช้อาวุธชนิดนี้ถล่มรถถังรัสเซียได้มากกว่าสิบคัน วันนี้รับประกันคุณภาพ ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอานุภาพมันโคตรรุนแรง นำมาเปิดเผยต่อสายตาสาธารณชนให้ทราบว่า ต่อให้มันมาอีกสิบคัน จรวดรุ่นนี้ พี เอส แอล พี ถล่มได้แน่นอน ถ้าหากพวกลูกปูอยากทดสอบว่ามันแน่จริงแค่ไหน ให้ขับรถถังเข้ามาเลย เดี๋ยวจะถล่มมันให้ดู
Постріл!